ไป
เองจะถึงหมู่ตัวแม่นบ่
เข้ากลางสนามบ่ได้เลยครับผมเมื่อวานผมมามันบ่แห้งมันแห้งแล้วมันแห้งไปรอบนึงแล้ว มาบัดนี้มันเปียกมาอีกแล้ว ตายละงาน
เดี๋ยวว่ามานำกันผมก็มากับเองแต่ใดบ่ได้
เสียได้หวันหวันหวัน
ผู้น้อยขายไปแล้ว
ยังครับ
จักบาทจักบาทสิ
8,000ครับ
ซอนี่8,000เด้อ ตัวนี้8,000ตัวนี้8,000ส่งนี่8,000ส่วนมากงัวเนื้องัวน้อยขายดีเนาะ น้อยขายได้นะเบิ่งสาวหน่อยก่อนเด้อ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน
เสือดำตัวนั้น
มานบ่มานบ่ มานยัง
ได้อยู่ครับ
คืออยู่เนาะเห็นบ่
ครับผม
เขาเอา โอ้นี่เด้ตัวนี้ ตัวใด
ตัวนี้เหลืออยู่9,000ครับ
ตัวนั้นเขาขาย8,000นี่ของขายได้
ขายหลายพวกตัวนั้น ขาย6,000พอดี
<laughs> เอาตัวนี้เอาเก่าเนาะ
ครับผม
เก่าเด้อ ประมาณนี้พี่น้องหมื่นหลอดกำลังขายได้เด้องัวเลี้ยงเด้นานี่งัวเลี้ยงเดี๋ยวตัวเดียวตัวนี้
ครับผม
เดี๋ยวตัวเดียวตัวนี้บ่
ครับ
เออ ประมาณนี้ละนี่อีนี่ชัดกี่ต้มเจอกันเฮาเด้อ <laughs> บ่มาว่ามันแห้งเด้
โอ้มันตกหมดเลย
ตรงโอ้โอ้แต่มึงยังนึง
จักเสียจังเนาะก็เด้อ
<laughs> เอ้าเอ้า ยังกัดขามันเอียก ไปเบิ่งเฮ้ย
เหลือก
ยังกัดทำมันน่ะ มา8,000เบอร์มาให้แล้วเบอร์หน่อยเอ้ย9,000นะ
9,000
เอาเลขมาเลขมา
091
091
042
042
0471
0471
ครับผม
ตัวนี้ยังกัดนั่นเฮ้ยคือสั่นขาดีๆจริงสิวะ ขั้นหำขั้นหำมันเนาะ
โอ้ยมันบ่มีหม่องขาย
ลืมไปว่าเขาล้างง่วไว้มันดีดนะ ของเบิ่งตะวันเนาะ บ่ดีดหน้าก็ดีดหลังเด้ใส่ได้นี่ ตัวนี้9,000ได้อพี่น้องประมาณนี้ก็ต่ออีหลีก็สิถือกว่านี้อยู่ <coughs> ผู้น้อยกำลังขายดี ของตัวจักตัว3บ่
ครับ
นี่แม่ลูก
ครับ
อีตัวผู้ตัวนี้หลายไปไหนหมื่นตัวใด
ห้อง13,000ครับ
ตัวนี้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเด้อรุ่นนี้กำลังดีออกเขาออกแล้ว13,000
13,000ก็ให้ตั้งแต่ไต่หมื่นนี่
แม่นอยู่บ่โอ้
ก็สามารถขายได้ตัว
มันก็ประมาณนั้นละวะแต่ว่ามันก็เขาก็จะได้กำไรแน่นอน ซื้อมาเขาก็จะได้กำไรแน่ละเว้ย
มันบ่แม่นงัวลูกคอกเนาะ
จอย
งัวซื้อมาคือกัน
ปแกน
13,000
เนื้อมันแล้วนี่ ตัวนี้มันใหญ่อยู่แต่มันข่อยบ่มัก มันกินหนังบ่ได้
13,000เด้อแม่ลูกไรไปไหนเฮ้ย
แม่ลูก14,500
14,000ตัวดึงมันดีๆหายมันดีๆเบิ่งมัน คือติดกันอยู่นี่มันติดหน่อยนึงเอาไปยังไงตัวนี้ กี่ต้มอาญาเลยบ่เฮ้ย
ผมให้ดีครับ
13,000
เจ้า7-8,000ข่อยให้15,000
เฮ้ยตัวผู้หมื่นเท่าใดก็
ตัวผู้13,000ครับ
แม่ลูกไรไปไหน
14,500ครับ
ก็ซื้ออะไรไปนะเฮ้ย
10,500 พอได้
ตัวละรอมันขายได้อยู่
เออมันกับ สมแล้ว เนื้อมันดีอะ
เออเจ้ากระจุกไปกับแม่เจ้าก็ไปปลูกกัน
ขาซีนใช้การสูงผมบ่ได้
ตัวนี้ใหญ่กว่าเนาะ ตัวนี้ใหญ่กว่าเด้อเอาเบอร์มาใส่เฮานี่เฮ้ย
096ครับ
096
791
791
4804
48
04
4804เดี๋ยว โอ้ยแม่มึงเอ้ยขี้ต้มแม่ ผ่านละงานนี่กูเฮาถอดบูทออกมื้อเช้าเด้เฮาว่ามันแห้งเฮาว่า ผมว่ามันแห้งมื้อเช้าผมเลยเอาบูทออกจากรถพี่น้องเอ้ยล้าง
ผมก็บ่ได้เอามากัน
พลาดงานนี่ หัวซีโมนี่ขายละ10,000กับ500แม่มันเหลือหลายปานใดพง
แม่เหลืออยู่14,500ค่ะ
14,500เขาคือบ่เอาทั้งแม่ทั้งลูกไปเหรอโอ้บ่ได้เนาะมัน
ยังไปสืบพ่อเถอะก็เอามาเลยเนี่ย
แล้วตัวนี้หลายปานใด
12,500
12,500มันเอาไปขุนผมหัวอยู่ มันเอาไปขุนขุนเอาไปขุน
ปกติไม่เห็นก็สิบ่แม่น
บอกเขาว่าบ่เขาบอกมาบ่
สิบ่แม่นเพราะว่าพวกนี้มันหาของกูรอเนี่ย
ผู้รอ จังหวะเด้อตัวนี้ผมบ่มีความรู้เอาเบอร์มาใส่ให้ด้วยตัวนั้น มีเบอร์บ่
ฮะ
มาใหญ่พ่อใหญ่มา
ศูนย์หยัง
080 148
0928
0928ตัวนี้12,500เนาะ เดี๋ยวเขาเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวจุงมาดีๆมันแออัดกันอยู่พี่น้องครับมันอัดกันอยู่ กูมาก่อนมาหลังกันจะว่ากัน มาก่อนขายไว มาทีหลังขายอืดเด้อ ตัวนี้13,000ก็มันใหญ่อยู่มันใหญ่กว่าตัวนี้อยู่ตัวนี้มันตัวน้อยตัวนี้มันได้แก่ ได้น้อย เบิดแนวสีเว้าเลยว่าตัวนี้ โอ้เต็มขี้ตมเลยวะ ง่วงกำลังลงรถเขาบ่ได้อยู่ข้างหน้าอยู่ไล่ได้พี่น้องพุ่นน่ะเบิ่งติล่ะ ขึ้นไล่สดบ่วะ เอาไปนี่ครับไปนี่ครับ โอ้ไปแล้วเว้ยระวังต้นระวังโลกออกมาลูกง่วงใหญ่ออกมา ต้นนี้ได้ไปไหนเฮ้ยหัว ขายเหรอ
โอ้ยนี่มันตัวครับ
ต้นใหญ่นี่ก็ประมาณ20,000ปลายๆนี่ได้บ่วะเดี๋ยวจะเบิ่งใบมันเด้อ จะเบิ่งใบให้ เอา เบิ่งพี่น้องครับ
โอ้ยบอกแก่ว่าโลด
บริเวณหัวสนามนี่เขาเรียกว่า เดี๋ยว พี่ทางมันลูกพี่ทางมันระวังเหยียบตีนเด้ออุ้ยบักไงนี่เรียบบักไงโอ้เรียบมันเสีย อุ้ยเจ้าบาทตัวนี้ลูกเท่าไหร่25,000 โอ้ยตายเลย ผู้พาละงานนี่ เกือบ สำคัญสุดคือเกือบครับนี่ว่ามันแห้งใช้ละง่วงเหมือนแล้ว เฮ้ยหมานเนาะสิเอาหยังสิถาหยังสิ
ขาย 2,000 จะเบิ่งเอาทีละ
ใส่
นี่
ตัวใด2,000
นี่ในรถขาย 2,000 ซื่อ
ขายโซบะ
อ๋อสมราคาอยู่ สมราคาอยู่ ประมาณนั้นล่ะ ขายเกินนี้มันก็บ่ได้กำไรหลายเนาะ <laughs> เดี๋ยวมึงตัวนี้กันเด้อ
แต่ก็ไอ้เชี่ยงัวเอา
นี่ขายแล้วนี่สีแล้วนี่ นี่ขายแล้วขายไปแล้วจักบาทพอ ฮะ
ขาย10,000
เอาได้อยู่มันเนื้อมันดีเนาะหนังปังเลยนะ จับเบิ่งหูดอกพี่ จับเบิ่งเนื้อโอ้ยขามันบ่ดีเลยพอน่ะ ขามันดีบ่
รถมันดี
ดีหมดดีเนาะเอาใช่ล่ะพอคอมเมนต์เนาะตัวใดงัวเจ้า โอ้ต่ออยู่ต่ออยู่
จอยวะ
มันหมู่บ้านมามันแห้งเลยพอ มันมามันแห้งเลยมาบัดนี้ข้างในเขาเดี๋ยวนี่มันก็เด้อ
ฝนตกมันตื้น
เอ้ยหามึงเลยพลาดอีกแล้วผม เอ้ามาทางหม่องมันแห้งนี่แล้ววะ ไปย่างมาย่างมา โอ้ยมันสิดีเท่าเว้ย ไปพี่น้องย่างมานำกันเด้อ
เรื่องไปสาย
โอ้ยเฮามาเมื่อวานมันแห้งเด้ มาเขาว่า
มันนับสองมือมันตัว
<laughs> เกือบ เอาทางนี้พ่อได้ย่างอยู่มันแห้งอยู่เอาสาวน้อยเด้อ
กินดีลูกกินดี
แล้วตัวเดียวนี่บ่
แม่น
โอ้นี่ซ้ำนี่กำลังเอาไปเลี้ยง ออกพรรษาแล้วก็
แม่นกำลังงาม
จักหน่อยเกี่ยวเขาแล้วครับ
สีได้เครื่องได้
เอาสีแดงจึงคือ ย้อนแสงมาทาง เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนเมตร30ไปปลายเด้อ7 เดือนเนี่ยบ่
โอ้มันสิ10 เดือนอยู่บ่9 เดือน10 เดือนนี่ล่ะ
เอาเขาว่าประมาณ7 เดือนวะ7 เดือนขึ้นเนาะ
แม่นแม่น
7-8 เดือนนี่แหละวะสาวน้อยๆครับ
นิสัยดีพ่อ
เปิดเวลาไปไหน
13,000
13
นี่ได้เครื่องได้ครบเครื่อง
มันยาวมันยาวเนาะ
แม่น
งัวมันยาวเบิ่งงัว
ต้องให้12,000ได้บ่
ขาย12,000แล้วหั่น
แม่นให้12,000เลย
ไม่เฝ้าขายเดี๋ยวสายออกมามันสิ <laughs> สายออกมามันสิมัน บอกแล้วมันสิราคามันสิบ่แม่นแน่นี่เด้
ก็บ่รู้แล้ว กินดีๆลูก
<laughs> บอกดีบ่ ให้12,000อะ
12,000
เฝ้าขาย
ได้หลาย
เก็บไว้คันบ่ได้ก็เอาไปเลี้ยงใส่หญ้ามา
ได้หลายหมู่
มาเอาเบอร์มาใส่เลย
เขาบ่ได้ตัว
เอาเบอร์มาใส่
085
085
679
679
9348
9348คันบ่ได้เอาไปใส่หญ้าเด้อ
แม่น
ใส่ตัวใด มา เอาตัวนี้เด้อตัวนี้พี่น้อง13,000แต่ว่าหมองขายผม
บ่ได้เอาเบิดคู่บาทดอก
13,000นี่คือ
ต่อรองกันได้
โอ้ เดี๋ยวนะ เออจ้างอะไรอยู่เท่านี้นะ บักใหญ่เลยโอ้ย้อนแสงอะ แม่ลูก เครื่องดีแฮงเนาะ
เคียงดี
กกหางบักใหญ่นึงพี่น้องครับ แม่ไม่ลูกมาแล้วตัวนี้ตัวสอง
ตัวที่สอง
ตัวที่สองเด้อเบิ่งเขาหูปั๊บเลยผมเบิ่งเขาปั๊บเลยหูเลย เบิ่งเขามับเลยเด้ เบิ่งจากเขามันพี่น้องอย่าตัวบ่ได้นะ เท่าไหร่ราคาอย่างไร
เปิดไป27,000
27,000เด้อลูกนี่ประมาณเดือน
เดือนกับ4 มื้อ
ลูกเดือนก็อีก4 มื้อแล้ววะ ลูกนี่น้อยครับ โอ้ยแม่ใหญ่นี่ ถอย แม่ใหญ่นี่ถอยซ้อนเท่าวะ27,000เนาะ
ครับ27,000แม่ลูก
เอาเด้อเบิ่งถ่ายเพิ่น ลูกนี่ติดเดือนก็กลัว
เดือนกับ4 มื้อ ขายจ้า เพื่อนขายได้ขายวัวอยู่ครับ
เจ้ามีแอปบ่เขาสิโอนให้ <laughs> เออแอปสิโอนให้เลยเอา27,000นะพอเนาะ
ครับครับ
เบอร์มาใส่เอาเร็ว เอานี่
061
061
536
536
565
565
ครับ
เอาไหม
061
ครับ
536
ครับ
0565
ครับผม27,000โทรเอา ลูกมันงามอยู่เนาะ เออเอายังเลย ลูกมันดีพี่น้องมือตัวปีเดือนก็กลัว เออท่านนี้ย่างอะไรอยู่ท่านนี้เขาได้อยู่ ว่าผู้ใหญ่ลี่อยู่ใส่ อัน ขุนมาแล้วเว้ยผู้ใหญ่ลี่เฮา ผมตายง้อจนหูหมดในห้อยผู้คนหยอกล้อกันได้ได้พี่น้อง ผู้หยอกได้ก็หยอกได้ได้ผู้หยอกบ่ได้ก็เขาก็ให้เฮาคือเก่า เฮาต้องเบิ่งเลือกคนหยอกนำเด้ เอ้า บัดทีนี้งัวเนื้อบัดทีนี้อ้ายเราเอางัว เมียมามันบ่ซื้อบัดทีนี้ โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เอายาก สองโตพุ่นน่ะ ตัวนี้หลายปานใดตัวใหญ่จังซี่
ว่าจะเอาตัวละ
20,000 2 ตัวนี้26,000เนาะตัวละ26,000บ่
26,000 แม่น
ดึงออกมาดีๆเบิ่งดึงโอยมาดีๆเพื่อมันได้ขายนำกันนะ ผมว่าจะขึ้นไลฟ์สดเทื่อแรกมันบ่คือดอกว่ามันบ่ไลฟ์ดีกว่าเอาไว้ ผมว่าจะขึ้นไลฟ์สดพี่น้องครับ ขึ้นไลฟ์สดแล้วมันช้านะทั้ง YouTube แต่ Facebook มันไวเด้ผมซ่อมมึงแล้วแต่เป็นทั้ง Facebook ไวแต่ YouTube นี่โอ้ยกว่ามันสิอนุมัติเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าเอ้ยเป็นชั่วโมงกว่าเอ้ยเป็นเกือบครึ่งมื้อ ผมถ่ายว่านบ่โอ้ยช้าให้ใกล้สิขาด มันบ่คือ Facebook พี่น้อง Facebook มันได้เลยแต่ว่า Facebook ผมถึงจำกัดอยู่ รอให้มื้อนี้แล้วมันสิปลดให้ก็บ่เห็นปลดจักเทื่ออยู่ ก็เรียกว่าขึ้นไลฟ์สดตัวละ26,000 2ตัว ง่อยเขียวราศีเพิ่นเอา ปกติเพิ่นสิเอางัวผู้เนื้อมาขายมื้อนี้เพิ่นเอางัวแม่มาบ่พอบ่ถ้าบ่ถามเลยเพิ่นว่า ตัว26,000เอาตัวนี้ก็ซื้อแล้วว่ะ ออกมาทางพี่ให้ลูกออกมาทางพี่ ดึงมาทางพี่ ไปยางไปหู้นี่หู้นี่หู้นี่เลยเจ้าบาทลูกนี่หู้บ่ 24,500 14,500โอ้มันหน่อยกว่าของไอ้เขียวอยู่ ง่วยเขียว26,000มันใหญ่ต้นนั้น14,500มาตัวอ้วนเอาเบอร์มาใส่อ้ายมา
082
082
262
262
2510
2510ตัวนั้นมันหน่อย14,500ตัวนี้26,000มันใหญ่กว่ากันอยู่ มวยมันคนละรุ่นอยู่เนาะ เออมันก็คนละรุ่นอยู่ มวยมันคนละรุ่นตัวเมื่อกี้มันเป็นงัว ตัวนี้มันงัวหนังตัวนี้งัวหนังเขินงัวหนังเขินนี่ เอ้ย เออมันงัวหนัง เมื่อวานผมมาทายงัวผู้ยืนอยู่นี่มีเป็นกับ เป็นรอยพี่น้องหายไปเลยมีแต่งัวแม่เขาหมูเศร้าแสดงว่าในคอนี่บ่มีหม่องใส่เลยล่ะเอ้าเบิ่งแม่ลูกตัวนี้เด้อ เบิ่งแม่ลูกตัวนี้ ไปเบิ่งหลายๆตอนเอาเด้อพี่น้องเอ้าหางกุดเว้ยตัวนี้ แต่ว่าละพอหางดุดหน่อยสองตัวนี่แม่กับลูก แม่ลูก ลูก5,500บ่ แม่ลูกเท่าใด
แม่ลูก
23ลูกมัน5,500หางมันเอาพ่อพี่น้อง <laughs> หางมันเอียงแหนมันล่ะ เอียงแหนมันแต่หน่อย <laughs> บ่เมืองไปนอนหรอกมึงเถอะก็ไปนอนนอนกองไฟนอนไฟใหม่บ่ฮู้เรื่อง <laughs> แม่ทับ บ่มีหางเด้อพี่น้อง5,500
เขาดังไฟ
เอ้า5,500ก็บ่เป็นหยัง มาเลี้ยงเป็นเนื้อคือกันมันสิ้นคือเก่าเนาะ <laughs> โอ้ย5,500ครับ
แต่สีมันก็กินนั่นล่ะ
รวมแม่ลูกก็23,000เนาะ23,000เดี๋ยวนะผม เมื่อเราบ่ง้อคือนั่งเด้อสูบยาง โอ้ หางมันมีอยู่ครึ่งนึงพี่น้องให้เบิ่งเด้อ นั่นๆมันเอาเสืองไว้มันอ้ายหางมันเนาะ
เป็น4,500
เออเพิ่นฮ้อง5,500 5,500 5,000ขายซะ
เท่าไหร่ขาย 5,000
5,000 เออ5,000ก็ถามให้อะไรเนาะ5,000
47
โอ้
ครับ หมอนกับว่าซื้อ
พ่ออยู่ได้พอเนาะดีแต่ว่าหางมันเนาะ เนื้อหนังมันดีเนาะตัวนี้
ซื้อตัวนึงจะรอตัวนั้นเลยรอตัวเดียว
มีเลขบ่ล่ะมีเบอร์บ่มีโทรศัพท์บ่บ่มี
มีอยู่
เอาเบอร์มาใส่
063
063
6125
6125
407
407แม่ลูก23,000คันลูกตัวเดียวก็5,000เด้อขาย โอ้แม่มันดีเนาะเนื้อหนังเนาะ เพิ่นเสื่องหางบ่มีหางอีหลีพี่น้อง <laughs> หางมันหมาหันเนาะ <laughs> จักหน่อย โอ้ยงานนี่ผู้ผ่านแล้วว่าเด้อ เดี๋ยวเด้อ งัวเขียวกันยังอยู่ เดี๋ยวมึงแนมไปมันบ่ทันเห็นงัวที่เฮาต้องการถ่าย เดี๋ยวปิดจ็อบแป๊บนึงก่อน มีหยังกันล่ะมึงสองตัวนี่
ขายเรื่องหัวหยัง
มีหยังกันมึงสองตัวนี่ ผูกับตัวแม่โอ้ตัวนี้เด็กแก่เว้ย โอ้มันดิกุ้มเซิงอีนี่เด้เนี่ยเอามึงเอาเบิ่ง โอ้บ่ได้ลืมไปว่าถ่าย แบบนี้บ่ได้ครับเดี๋ยวติดเหลืองอีก ตัวนี้ได้นาแก่วะ
7,000รับประกันไป7,000 70 7อุ้ย โคตรหลายโคตรหลาย
20,500 20,500โอ้มันสูงมาตัวนี้ มันสูงได้ตัวนี้งัวเนื้อ 20,500มีไปเลยพี่น้องงัวอ้วนจังซี่ โอ้เขาจูงงัวอ้วนเขาคอกอย่างไรเลยวะ ร้อยนี่ก็ประมาณ บ่เกิน หมื่น ตัวนี้ 20,500 เด้อเพิ่นต่ออยู่ 20,500 นาแกงไผบ่ตัวนี้วะ แน่ยังสิเอากันอีกอยู่ มึงนี่เนาะ นี่ก็ขายละ ขีดสีละบ่ทันเอาเข้าคอก บ่ทันเห็นงัวงามจักโตพี่น้อง จักบาทพ่อใหญ่ป้า พ่อใหญ่ป้าจักบาท พ่อใหญ่ป้าสวนฝ้าย โอ้ยผู้ใดมาเอาบันสวนฝ้ายเด้อเราบ่มีเบอร์ให้เด้อพี่น้องผมหัวอยู่ 10,000 น่ะ พ่อเลี้ยงพี่น้องงัว 10,000 น่ะ แม่นพ่อเลี้ยงแห้งเลยงัวเราอยู่บ้านสวนฝ้ายแต่ว่าเราบ่มีเบอร์หรอกครับพี่น้องผมมาบ่ได้กระทายเราแต่ว่าเราบ่มีเบอร์ให้เด้อบ้านสวนฝ้ายนี่ล่ะมาเอา บ่มีเเบอร์ แน่ๆเขาเบิ่งหยังกันน่ะ มีหยังล่ะ
โอ้ครบอยู่ครบ อยู่
เบิ่งหยังกันล่ะอ้าย
นี่เบิ่งนมมันแล้วว่ะเบิ่งให้เล่าอยู่ ครบอยู่
มาสาวนึงมาสาวนึงมันสี่
สี่
โอ้สี่เนาะเพิ่นขายเพิ่นห้องขายปานใด
ขาย2,000
12,000ก็เอาไปเลี้ยงเนาะ
นี่เลยไปเคยมาใส่ขายร้อยหนึ่ง200หลายเดือน
ฮะ ฮะเท่าใด
12,000
12,000ยายละซื้อโอ้ยายเราเหรอเว้ย
ทำนี่ล่ะบ่โทกถอนดอกงัวซ้ำบ่ทัน มีซ้ำนี่แล้วว่า
โอ้ยายซื้องัวไปเลี้ยงตัวนี้ยายซื้อตัวนี้บ่ ก็เอาไปเลี้ยงอยู่มันเนื้อมันหนังใดไหมยาย สูงมันสูงยาย 12,000
ทำนี่ละทำว่านี่ละ
ไงก็ไปเลี้ยง
เดี๋ยวไปเลี้ยงแล้วบ่แล้วไปค้ากำไรแล้วนี่
ไปเลี้ยง
โอ้ย เรายังเสียเงินร้อยเดียวอีกเงินร้อยเดียวก็ยากคักเลยวะ
โอ้บัตรเขาพอ
อ๋อร้อยเดียวก็เอา
บัตรเขาย้าย
ร้อยเดียวก็เอาบอกแล้ว
เออบัตรเขาเข้าให้น้องกันไป เพิ่มอีก100
โอเคแค่นี้ละ
เอา เงินให้เพิ่น100แล้วเพิ่นสิบัตรให้แค่นั้นเองเออแค่นั้นเจ้าก็เตรียมเงินเวลาจ่าย เขาได้บัตรเขาจ่ายเงินสดให้เขา12,000พ่อไปเลี้ยงโอ้บักงามนี่น้อง ไปค้ำบ้านได้ระยะไปซื้อไปเลี้ยง ทางใดลังแรงทางใด
นักเรียนนี่ล่ะประกอบประเทศเนี่ย
แรง
งัวมันสูง140บัตรลังแรง อุ้ยพี่น้องตัวนี้12,000มึงเอาเด้อ งัว12,000เอาเพิ่นขายตัวนี้ครับผมถ่ายเบิ่งเปรียบเทียบงัวทางบ้านพี่น้อง เขาต้องซื้อมาถือกว่านี้ได้จังสิมาขายได้12,000 <coughs> บุญที่เราย้ายแล้วซื้อไปเลี้ยง บ่พลาดได้เอ้ยเบิ่งกันเลยงามแฮงเลย หาบ่ได้แล้วในรอบนี้หาบ่ได้แล้ว ผมก็สิพยายามเบิ่งถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องทางบ้านเบิ่ง เมื่อเราบอกว่า ถ่ายมื้อนั้นคนเบิ่งหลายเลยมื้อนั้นขนังหัวกันกากๆๆอยู่ <laughs> มือใดมือเสียเนาะ ก็คือเฮาไปเล่นบั้งไฟแม่นบ่คันได้ซุมื้อรวยเด้บ่มีเงินใส่บ่มีรถใส่เงินเกิน <laughs> ก็เสียเนี่ย ขายเบิ่งอ้ายแล้วมาทั้งหมดพุ่นล่ะ เอาไปเบิ่งทางนี้เด้อ มันต้องมีมาเว้ย ขายจากบาทพอ
อยู่ไส
ขายจากบาทตัวนี้
บ่ได้ขาย
6,300
6,300
เอ้า มาเว้ย
ของผม
ขายเรียบร้อยแล้ว
ขายเพิ่นนี่ละ
โอ้บ่ได้พอโดนเลย
เดี๋ยวไปหา
ทักทาย FC เนี่ย
ครับ
มื้อนี้เอามาอีกโต
มาจีโตครับ
เดือดหมดแล้ว
มาแล้วตัวสุดท้ายขาย23,000จุงมาอยู่น่ะ
โอ้ทีมงานน้องหมีต้นนี้6,300แล้วทีมงานน้องหมีพัฒนา จะหน่อย ฝากซื้อต้นนี้เนาะจะหน่อยมันสิราคามันสิบ่แม่นอันนี้แดนบ่
อ่า
เออเป็นไดยังไอ้บาลินเฮาว่าสิไปอยู่อาทิตย์นี้ ดีบ่ พอไปสิไปบ่อาทิตย์นี้
ไปวันอาทิตย์ไป
สิหางวดได้บ่ล่ะ
ได้วางเอาไปส่งคนเขาอยู่
บ่ไป
ส่งเดชอุดมกับพี่มูล
เดี๋ยวไปขอกันเอา
ไปขอกันก็ส่งกันเขาไปยังไปส่งไกลอย่างเดียวนะ
ขอกันเอา
เออ
ย่างผม
พวกโง่บ่เอิ้นว่าเรียนรอไปอ่านผมอยู่รอบักกิ้ว
เออบักกิ้วนั่นแหละบักกิ้วน่ะ
ผมอยู่จังซี่
ธงชาติน่ะบ่ธงชาติน่ะบ่
เอออยู่กึ่งกลางกับพวกหลานผมอยู่
ครับครับครับ
แต่นี่มันเจือนผมมันขึ้นนอนก็พูดคุย
มันแห้งบ่ตอนนี้ บ่ฮู้
เอาว่ากำกาบอยู่เลย
กับกาบอยู่บ่
เออ
โอ้ย เอาพี่น้องว่าลิ้นกับกาบชื่อว่าซันเดอร์มันแห้งบ่แห้งก็ต้องฮู้เอาเพราะว่าผู้อาวุโสเราบอกแล้วเออตัวนี้งามตัวนี้งาม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้ย
เขาก็ไปจ่ายเงินเอง
โอ้ยตัวนี้แม่ไผน้อยพอเลยนี่ บักใหญ่หนึ่งทีมงานน้องหมีพัฒนาเอา
ท้องตลาดเขาขายแล้ว
แน่ๆมึง โอ้มันสิต่ำตัวนี้ อุ้ยตัวนี้งัวตัวนี้ข่อยว่างามแฮงเนาะตัวนี้แม่ลูกคักๆเลยเนี่ย
เออล่อมึงแล้วมันสวย
โอ้ย งวดที่พอบ่ ของไผ
ลูกมันก็จะเอา16,000พุ่นเลยอาจารย์
ลูกมันสิเอา16,000บ่ สิขายเท่าใด
บ่จากของเขา
โอ้ เฉพาะลูก16,000ตัวนี้ขายไปล่ะ เอาไปส่งเขา แม่ลูกบ่
แม่ลูก
หลายปานใด
13,500ท่านเด้ลูกสีแดง
แม่ลูก13,500ลูกกับแม่พี่น้องแดงจึ้งคืงพี่น้องครับ ส่วนตัวนี้งัวหลานเพิ่นเนี่ย16,500เนาะ ตัวลูกมันได เอากระเป๋าอยู่ดอกมันงามแหม ตัวนี้13,000เด้อตัวนี้13,500มา 13,000ก็บ่แพงอยู่เด้พี่น้องงัวแม่มันก็ดีอยู่เด้ หน้าดำๆหน่อยหนึงงัวไทย มักตัวนี้แล้วตัวนี้16,500เด้อตัวนั้น เฉพาะลูกมันได้แม่ผมบ่ฮู้มันกำลังอยู่กับแม่มันนั่น
ขายแล้วขายแล้ว ผมนี่แหละครับ
13,000
บ่ติดบ่ได้ครับป้ายมัน ข้านไปเฮ็ด ป้ายรุด ป้ายมันหลุด
13,000 เอาเบอร์มาใส่เร็ว เบอร์มาก่อนมา เบอร์มา
เบอร์บ่มีโทรศัพท์
บ่มีเนาะต้นนั้น16,000แท้เนาะ เขาได้ยินเขาบอกมันบ่
เขาเสียว
พ่อเอาอยู่เนาะ โอ้ยอยู่มันงามแม่พี่น้องตัวนั้นแต่ว่าเพิ่นไปใส่บูไปส่งงัวบ่วะ ว่าอยู่เดี๋ยวมาเบิ่งถามใหม่เด้อพี่น้องถามใหม่ อุ้ยแม่นบักใหญ่เลยนี่เนาะ แน่นปักเจ้าว่ะ16,500จะพอรู้16,500สิเอา จะมาขายแท้กับ15,000 16,000ก็สิขายอยู่คิดว่านะ เนาะต่อเนาะแน่นปึกเลยว่ะ ตัวแม่อีกต่างหากอยู่ล่ะ เฒ่าแก่ตัวนี้16,000เอ้ย15,000 16,000เอาบ่นี่ ผมว่าเอาไปเลี้ยงอยู่แล้ว นี่ เขาไปส่งงัวอยู่เดี๋ยวเขามาผมก็ถามอยู่
คุยกันแล้ว
คุยกันแล้ว
ขายล่ะ
ได้ยังนั่น
ตัวอยู่ใส่หำ
นึกว่าไอ้ธูปไล่ยุง
พัดลมกับหลอดไฟ
โอ้ หลอดไฟที่ว่าไล่ยุงนั่นบ่
เอาไปไต้ให้ปลา
อ๋อ มื้อนี้ได้กี่ตัววันนี้
นี้ได้ตัวเดียว
โอ้ย เสียค่าน้ำมันรถมาอย่างมานางยังชมตลาด
ตัวเดียว ดูตลาดก่อน
มันเข้าคอกมาแต่ว่านแล้วผมว่าแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งเขาตะเลียนก่อนเว้ย มาสิว่าบ่ทายเราอีก โอ้ย แฮงเหนียวยาง ใส่ไรเรียน
ลูกนี่ไปนำแน่นี่
ใส่อยู่ใส่งัวเจ้าเบิดล่ะ
นี่แล้วแต่แม่ลูกนี่ติเท่านี้ นี่
เดินไม่เท่านี่บ่ เอาลูกมาลูก โอ้ย เอาไว้ก่อนเอาโยไว้ก่อนตอนนั้น แม่ลูก นี่แม่อยู่นี่เนาะแม่มัน ลูกมันอยู่นี่บ่
ลูกนั่นลูก
โอ้คืออยู่เด้อคืออยู่เด้อ คืออยู่คืออยู่ คืออยู่คืออยู่ เท่าไหร่เรียนเท่าไหร่
ห้อง 4,000
14,000ง่วยเรียนครับ 14,000ลูกสีเม็ดบักตาล 14,000แม่มันนี่จอยเพิ่นเด้อ ตัวนี้แม่นบ่ไอ้เรียนเนี่ย
ตัวนี้ขายเพิ่นล่ะ
เท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่
ฮะ
ขาย 14,000กันบ่
ตัวนี้บ่
เออ
ขายเพิ่น 17,000 เออ สิขายลูกมา 7,000 ให้เรา
เออเพิ่นขายเอาตัวนั้นบ่เอาดอกเอาตัว 14,000 เนี่ยนะเอาเบอร์มาใส่ไอ้เรียนเร็วเอาเบอร์มาใส่เร็ว
098
ครับ
135
ครับ
3099
ครับผม
ครับ
ของไผต้น
เป็นไงของเขา
เพิ่นขายเท่าไหร่
โอ้เกือบว่า 50,000 นี่ 4,000 ขายแนวไหน
ของผู้ใด
นี่ยัง
มาเดี๋ยวถามก่อน เดี๋ยวเขาสิว่าบ่